Good morning เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เรากำลังเตรียมตัวจะไปเที่ยวกันแล้วนะคะ เราจะออกเดินทางไปที่หาดไร่เลค่ะ พร้อมหรือยังคะ
Good morning. สวัสดีตอนเช้าตอน ทุกคน
ทุกคน โอเค พร้อมหรือยัง
อะไรนะ
พร้อมหรือยัง Are you ready? Are you ready?
ใช่ ready ค่ะ
Ready ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังดูนะคะ ที่นอนคุณเขาหัวหันมาทางปลายเท้าค่ะ เพราะว่าอะไร แอร์ตกค่ะนะคะ หันมาทางนี้ อีกเตียงก็เป็นที่นอนของใช้ต่างๆเนาะ ที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ เต้นโชว์หนึ่งรอบใช่ไหม สวยนะ ดึงดึงดึงเจอกันค่ะ โอเค เรามาถึงท่าเรือแล้วนะจ๊ะ ไปเลย ท่าเรืออ่าวน้ำเมานะคะ เรามาขึ้นเรือตรงนี้เนาะ 9 โมง เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วก็เดินไปกันค่ะ ยังไม่ขาย ยังไม่ขาย ยังไม่ไป อ๋อ ตรงนี้ เจ๊ ฮะ ไม่เอา
Zum Ausbalancieren.
Cannot see.
Ich weiß es auch nicht. Wohl passen die Viecher auf so Platz oder?
ที่รักฮัลโหล
สวัสดีครับทุกคน
ขึ้นเรือแล้วจ้า
Ja, lol. Hey, erst dachte ich mir dann noch,
มาถึงแล้วค่ะ อ่าวไร่เล สวยมาก ดูสิ ดูบรรยากาศนะคะ สวยมาก สวยที่สุด ครั้งแรกที่เรามานะ ค่าเรือก็ไม่แพงด้วยทุกคน เราจะไปอะไรนะ ถ้ำอะไรวะ ถ้ำพระนาง เออ ไปตรงไหนไม่รู้จ้า มาถึงแล้วก็ไปชมบรรยากาศสวยๆก่อนนะ เราต้องไปเล่นน้ำกันตรงไหนอะ เขาจะต้องเดินไปตรงไหนกัน เขาจะต้องเดินไปตรงไหนกันที่รัก Do you know where I have to go?
Do you know where we have to go?
ไม่รู้
<laughs> Where we can swim? Maybe another side because I read have to go some another side. Me two side.
Everybody go somewhere, we can go together. อันนี้ วันนี้น้ำไม่สวย
น้ำทะเล น้ำทะเลไม่สวย Maybe it's not here for swim. Yes, this
อันนี้
อันนี้ อันนี้ไงนี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
อ้าวไม่มีกินอันนี้ไง
เออ เออ ก็นี่ไงนี่แหละ
Fly drone.
เราจะเดินไปที่ถ้ำพระนางนะคะ ไปตรงนู้นค่ะนะคะ
Many friends not come back, but some friend come back this year a lot.
You look same, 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 same.
Me? White, yeah, white, yeah.
ร้อนไหม ร้อนไหมคะ
ไม่รู้
ปีนเขานะคะ ปีนหน้าผาเนาะ เออ ที่รักอยากเล่นไหมคะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบกลัวเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ให้เร็วๆ
ตายเร็ว <laughs> ติงตองจริงๆเลย เนี่ยน่าสนุกนะดูที่รักดูสิพระนางเคฟไปเลย
No drones.
ฮะ
No drones.
Yes. <laughs> ไม่ดีเลย
Have to pay 1,000 baht.
อืม Do not draw on cliff.
อืม
1,000 บาทค่ะ อืม คนสวยมาแล้วค่ะ Really big cake, right?
อืม ใช่
Walk around. Wow.
ที่รัก look. เนี่ย
Really big.
Big มากใช่ไหม
ใช่ ใช่เลย ธรรมชาติงดงามมาก ธรรมชาติสวยมากจริงๆอะไรคะ จะเข้าไปเหรอคะ อืม อืม
อืม
อืม เอ๊ะ มันก็ตกเหรอ นะคะ เราเข้าไปข้างใน มีทำไม